คุณกำลังฟัง Thai PBS Podcast
ซีรีส์เสียงเรื่องนี้สร้างขึ้นจากจินตนาการโดยมีเกร็ดความรู้ประวัติศาสตร์เป็นแรงบันดาลใจเพื่อความบันเทิงสำหรับผู้ฟังเท่านั้นกาลเวลาโคจรเปิดตำนานปริศนา ตอนที่สามอาณาจักรมายาและการบูชายัญ หกเดือนก่อนหน้าเหตุการณ์พีระมิดแห่งกีซ่าปราณเดินทางข้ามเวลามาที่นครเปตราเส้นทางการค้าทางทะเลทรายและร่วมมือกับอาเรลหยุดยั้งกลุ่มโจรจากการขโมยหินศักดิ์สิทธิ์ได้สำเร็จ ปราณนักศึกษาโบราณคดีปีสี่เด็กหนุ่มผู้สูญเสียครอบครัวไปอย่างไม่คาดคิดได้รับนาฬิกาพกโบราณและเข้าสู่การผจญภัยข้ามเวลาที่มีการคงอยู่ของมนุษยชาติเป็นเดิมพัน บ้านปราณช่วงกลางวัน ปราณนั่งลงที่เก้าอี้ที่โต๊ะทำงานของพ่อ พลางหยิบหนังสือจากในกองบนโต๊ะขึ้นมาดูทีละเล่ม
โห พ่อมีหนังสือเยอะจริง เล่มนั้นก็น่าอ่าน เล่มนี้ก็น่าสนใจ อะ ว้าว นครมายา เล่มเนี้ยน่าสน
ปราณหันไปชูหนังสือให้รูปถ่ายของพ่อดู
ขออ่านหน่อยนะครับพ่อ
เอาเลยลูก
<laughs> ขอบคุณครับพ่อ อาณาจักรมายา อารยธรรมที่ถูกพิจารณาว่ารุ่งโรจน์ที่สุดในทวีปอเมริกา ก่อนการมาเยือนของชาวสเปน ย้อนกลับไปราว หนึ่งพันแปดร้อย ปีก่อนคริสตกาล อารยธรรมมายา เริ่มต้นตั้งถิ่นฐานขึ้นในดินแดนที่กลายมาเป็นอเมริกากลางและเม็กซิโกในปัจจุบัน โอ้โห ว้าว สุดยอด เยี่ยมเลย จุดสำคัญที่ทำให้อาณาจักรนี้ประสบความสำเร็จ หาใช่สิ่งปลูกสร้าง แต่คือการเกษตรที่มีประสิทธิภาพต่างหาก มันคือไร่ข้าวโพดที่เป็นอาหารหลักของผู้คนในยุคโบราณ โห ไร่ข้าวโพดสมัยก่อนกับสมัยเนี้ยมันจะต่างกันไหมนะ หรือมันไม่ต่างเลย อ๋อ <laughs> พอพูดถึงข้าวโพดแล้วก็อยากกินข้าวโพดอบเนยเลย
เกิดลำแสงสีขาวกระพริบออกมาจากนาฬิกาของปราณ ปราณรีบหยิบขึ้นมาดูทันที
นครมายา สวยแล้ว มือลั่น เฮ้ยเฮ้ยพูดเล่นพูดเล่น อย่านะ คนหล่อยังไม่พร้อมเว้ย โดนอีกแล้ว
และปราณก็ได้ออกเดินทางอีกครั้ง ป่าใกล้ๆพีระมิดแห่งชิเชนอิซา เม็กซิโก ช่วงกลางวัน
อ้า
ปราณลูบก้นตัวเองที่กระแทกพื้น ก่อนจะชูนาฬิกาขึ้นจ้องนาฬิกา
โอ้ยมันเจ็บนะเว้ย เออ มาแล้วก็แล้วกัน ถ้ามีคราวหน้าแล้วก็เฮ้ย
ปราณหันซ้ายแลขวา ถอนหายใจแบบปลงๆ
แต่ก็อุตส่าห์มาแล้วเนาะ ขอสอดรู้สอดเห็นหน่อยแล้วกัน ว่าแต่ย้อนมาช่วงไหนของอาณาจักรมายาเนี่ย เฮ้ย โอ้ย เป็นบุญตายปราณจริงๆเว้ย พีระมิดแห่งชิเชนอิซาเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ของแท้โอ้โหย อุ๊ย โห โห แหล่งโบราณคดีขนาดใหญ่ที่สร้างโดยชาวมายาในเขตวัฒนธรรมมีโซอเมริกา ตั้งอยู่ในคาบสมุทรยูกาตัน รัฐยูกาตัน ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศเม็กซิโก โห ของจริงมันอลังการสุดๆ โคตรสวยเลยอ่ะ เอ๊ะ แต่ยุคนี้เขาก็ขยันสร้างพีระมิดกันจริงๆซะด้วยนะ
ปราณรีบเข้าไปซ่อนตัวในพุ่มไม้ใกล้ๆตัวอย่างรวดเร็ว พยายามมองหาคน
จากทางไหนนะ อ่ะ นั่นไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชายสี่คน ผู้หญิงหนึ่งคน พูดอะไรกันวะ ไม่รู้เรื่องเลย อ๋อ ลืม ฉันยังไม่ได้กดแปลภาษานี่นะ
ขณะที่ปราณกดปรับการแปลภาษากับนาฬิกา กลุ่มคนทั้งห้าคนที่ว่าก็ได้เดินผ่านบริเวณพุ่มไม้ที่ปราณซ่อนตัวไปเสียแล้ว ปราณเงยหน้าขึ้นมา ก็เห็นเพียงแผ่นหลังของกลุ่มคนทั้งห้าที่เริ่มเดินห่างออกไปเรื่อยๆ
โอ้โห เดินเร็วกันจริง จะรีบอะไรกันขนาดนั้น <coughs> แบบนี้นะ ต้องมีเรื่องอะไรให้เผือกแน่นอน ปราณหนุ่มหล่อยอดนักเผือก เริ่มปฏิบัติการได้
หน้าพีระมิดแห่งชีเชนอิซา เม็กซิโก ช่วงกลางวัน ปราณย่องตามกลุ่มคนทั้งห้ามาถึงหน้าพีระมิดแห่งชีเชนอิซา
แกเป็นใคร
อุ้ย จังหวะนรกของแท้เลย
ไปจับมันไว้
อุ้ย ใจเย็นๆพี่ชาย เอ่อ คือ คือข้าแค่เดินผ่านมา แล้วคิดว่าจะเดินผ่านไปเท่านั้นแหละ ปล่อยข้าไปเถอะ อย่าเสียแรงจับข้าเลย
อยู่นี่
เอ้ย
ฉัน
ผมขอแหละ
โอ้ยฉัน
อยู่เฉยๆ
อุ้ย
ไหน นักบวชสามในสี่คนเดินเข้ามาใกล้ปราณอย่างมุ่งร้าย
เฮ้ยเอ้ย ก็บอกแล้วไงว่าแค่เดินผ่านมา เฮ้ย
นาเลีย หญิงสาวเพียงหนึ่งเดียว ที่อาศัยจังหวะที่นักบวชทั้งสี่คน ตกตะลึงกับลำแสงสว่างเจิดจ้าจากนาฬิกาในมือปราณ เธอออกแรงผลักนักบวชผู้คุมจนล้ม ก่อนจะวิ่งพุ่งมาทางปราณ และรีบจับจูงแขนปราณให้ออกตัววิ่งหนีไปกับเธอ
เฮ้ย โอ้ย โอ้ยตามมาเป็นขโยงเลย เธอไปทำอะไรมาเนี่ย
หาใช่เวลามาถามกันหนีก่อน
ป่าฝนเม็กซิโกช่วงกลางวัน
เธอ หยุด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 ก่อน มันไม่มีใครตามมาแล้ว
นาเลียหยุดวิ่งและมองสำรวจรอบๆตัวก่อนที่เธอจะถอนหายใจออกมาแรงๆด้วยความเหนื่อยจากการวิ่ง เธอทรุดนั่งลงกับพื้นอย่างอ่อนแรง ปราณที่เห็นก็รีบเข้าไปดูอาการเธอด้วยความเป็นห่วง
เฮ้ย
เฮ้ย โอเคป่ะ
ฮะ
โอ้ยไม่สิ ไหวใช่ไหม
นาเลียเพิ่งสังเกตถึงการแต่งตัวแบบเต็มๆของปราณ
เจ้าเป็นใคร ไม่ใช่คนที่นี่นี่ มาจากไหนเหรอ
เออ ก็ออกจะอธิบายยากหน่อยนะ เออคืออ๋อ ข้าชื่อว่าปราน่ะข้ามาจากแดนไกล ข้าท่องยุทธภพ บำเพ็ญเพียร ฝ่าด่านเคราะห์กรรมกราบไหว้ฟ้าดินเที่ยวสี่สมุทรแปดดินแดนร่ายกวีร่ำสุราชมจันทร์ เจ้าไม่รู้จักหรอก
เออ ไม่รู้จัก ส่วนข้าชื่อนาเลีย
นี่ ว่าแต่ไปทำอะไรผิดมาล่ะถึงโดนคนพวกนั้นกุมตัว อ่ะ หรือหรือว่าเจ้าจะเป็นนักโทษ
เฮ้ย ข้าไม่ได้ทำผิดหรือเป็นนักโทษ ข้าเป็นคนถูกเลือกให้เป็นเครื่องบูชาต่อรองกับเทพเจ้า
ฮะ เครื่องบูชา บูชายัน แปลว่าคนที่ข้ากับเจ้าวิ่งหนีมาน่ะ คือนักบวชที่จะทำพิธีสินะ พวกนั้นจะถวายเจ้าต่อเทพเจ้าวันนี้เหรอ
อืมไม่ นักบวชแค่พาข้าไปที่นั่นก่อนเฉยๆเพื่อคุมตัวพิธีเริ่มจริงๆอีกสามวัน
อืม มีดหินจ้วงแทงลงไปบนหน้าอกของเหยื่อที่นอนหายใจรวยรินอยู่บนแท่นหินบูชาบนยอดพีระมิด จากนั้นก็ควักหัวใจที่ยังคงเต้นตุบๆออกมาชูขึ้นเหนือศีรษะเพื่อเป็นเครื่องบูชายัญแด่เทพเจ้า เฮ้ย ไม่ไหวนะ
บูชายัญเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเมื่อพลังแห่งธรรมชาติถูกปลดปล่อยออกมาอาณาจักรมายาจะยิ่งใหญ่จนไม่มีอาณาจักรใดทัดเทียม
ฮะ แล้วคนในครอบครัวยอมปล่อยเจ้าออกมาได้ยังไง
อืมทุกคนต่างยอมรับเพราะเราทำพิธีแบบนี้มาช้านานแล้ว
แต่เจ้าไม่ยอมเจ้าก็หนีมา
เพราะข้ากลัวความตาย
อืม ลุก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 ขึ้นเถอะ เราต้องเดินเข้าไปในป่าอีกสักหน่อย เจ้าก็อุตส่าห์หนีมาได้แล้ว หนีให้รอดแบบชัวร์ๆดีกว่านะนาเลีย
รอดชัวร์อะไรเจ้าว่าใครชั่ว
โอ้ย อืมไม่ได้ว่าใครอ่ะ มันก็แค่ความแตกต่างทางภาษาเว้ยอย่าไปสนใจเลยเออไปเหอะไปเหอะ
และปราณกับนาเลียก็ตัดสินใจออกเดินเท้าเข้าไปในป่าฝนให้ลึกกว่าเดิม หน้าซากเมืองโบราณในป่าฝนเม็กซิโกช่วงกลางวันวงเล็บเย็นๆ ปราณเดินนำนาเลียไปเรื่อยๆจนทั้งสองคนมาโผล่ตรงหน้าซากเมืองโบราณ
อีกไม่นานฝนน่าจะตกนะ เข้าไปหลบในน้ำเถอะ
นี่ แน่ใจนะว่าเข้าไปได้อะ
ก็ดีกว่าตากฝนอยู่ข้างนอกนะ หรือเจ้าอยากหนาวตาย
ก็จริง ไปกันเถอะ
ภายในซากเมืองโบราณในป่าฝนเม็กซิโก ช่วงกลางวัน
นี่ อย่าเดินเข้าไปลึกกว่านี้เลย น่าจะดีกว่านะ
ข้าว่าเดินเข้าไปได้อีกนะ หรือเจ้ากลัว
โอ้โห ข้าเนี่ยนะกลัว ไม่มีทางอ่ะ คนที่หล่อเท่ขนาดเนี้ยไม่มีทางกลัวอะไรง่ายๆหรอก
มีน้ำซึมมาจากเพดานจนมีหยดน้ำหยดลงไปที่ไหล่ของปราณ
<laughs> อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
<laughs> แค่หยดน้ำก็ยังร้องเสียงหลง ไม่มีทางกลัวอะไรง่ายๆจริงๆ
ไม่นับ อันนี้ไม่ได้ตั้งตัวไง เฮ้ย ตัวตัวตัวอะไรเนี่ย นี่มันหลุดโลกเกินไปแล้วนะเนี่ย
เบื้องหน้าของปราณกับนาเลีย คือสัตว์ประหลาดที่มีร่างกายคล้ายมนุษย์มีหัวเป็นค้างคาวและจมูกที่มีลักษณะคล้ายใบมีด
หนีเร็วนาเลีย อย่าทำอะไรเลย อย่าทำอะไรฉันเลยอย่าทำอะไรฉันเลย
ทั้งสองวิ่งกลับไปทางเดิมที่เพิ่งเดินเข้ามาอย่างเร่งรีบโดยมีเสียงขู่คำรามไล่ตามหลังมาติดๆ หน้าซากเมืองโบราณในป่าฝนเม็กซิโกช่วงกลางคืน
หนีเร็วนาเลีย กลัวแล้วกลัวแล้วอย่าตามอะไรมาเลย อย่าตามมาเลย
ทั้งสองวิ่งออกมาหยุดหน้าซากเมืองโบราณปราณหันไปมองด้านหลังมองไปยังทางที่เพิ่งวิ่งกันออกมา
ไปจากตรงนี้ก่อน
หยุดอยู่ตรงนั้น
ไปไหน
บอกให้หยุดไง
เฮ้ย
กลุ่มทหารและกลุ่มนักบวชโผล่มาจากที่ซ่อนตัว ยืนล้อมรอบปิดช่องทางหนีของปราณกับนาเลีย
จังหวะนรกแตกอะไรเนี่ย หนีก่อน หนีก่อนมันมีสัตว์ประหลาดไล่ตามมา
อย่ามาเล่นลิ้น ทหาร จับมันทั้งคู่เลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่านะ
อย่าไม่
เออขอร้องแหละปล่อยข้าเถอะ
ปล่อยดิ้นสิจะมาหลอกกันปีศงปีศาจ
มันมีปีศาจจริงๆ ช่วยด้วย
ปราณรีบดันให้นาเลียไปอยู่ด้านหลังส่วนตัวเขาก็ตั้งการ์ดมวยไทยเตรียมต่อสู้
อ๋อ นาเลียอยู่ข้างหลังข้า เฮ้ยเฮ้ยนี่แน่เฮ้ยนี่แน่เออเออ นี่ไงล่ะโดนเลยสักหมัดไหมล่ะ <laughs> ดีนะพ่อให้ไปเรียนมวยไทยตั้งแต่เด็กๆกันเพื่อนแกล้งน่ะ <laughs> ก็มาดิครับมาเลยข้าน่ะเป็นมวยเข้ามาเข้ามาเลย
เข้ามามวยมวย
นี่แหละ
เข้ามาเหรอ
ไอ้ ไอ้เก่งไม่ก็ไอ้
จ้า
เอา
นี่แน่
ไอ้เหี้ย
โดนมวยไทยเป็นไงล่ะรู้จักเปล่า
กลุ่มทหารพุ่งตัวมาจับปราณกับนาเลียปราณพยายามปัดป้องด้วยมวยไทยแต่ก็สู้จำนวนคนไม่ได้ปราณจึงเริ่มเสียเปรียบ
เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย พี่ก็ให้โอกาสกันหน่อยดิ คนมันไม่ได้ใช้ skill ต่อสู้นานน่ะ
หุบปาก
เฮ้ย เฮ้ย
ปราณโดนทหารจับกดให้นอนราบไปกับพื้นส่วนนาเลียก็โดนจับล็อกตัวได้
นี่
หยุด อยู่นิ่ง ขณะที่ปราณกับนาเลียกำลังโดนมัดอยู่นั้นสัตว์ประหลาดที่อยู่ภายในซากเมืองโบราณก็ออกมาปรากฏตัว กลุ่มนักบวชกับกลุ่มทหารเข้าไปต่อสู้แต่ก็โดนสัตว์ประหลาดจับบีบคอและซัดกระเด็นไปไกล แม้จะพยายามต่อกรสุดท้ายกลุ่มนักบวชกับกลุ่มทหารก็โดนกำจัดสิ้น เหลือเพียงปราณกับนาเลียที่โดนมัดแขนมัดขาอยู่ สัตว์ประหลาดเดินเข้ามาหาทั้งคู่เรื่อยๆ
<laughs> ตาย ตาย ตายแน่เลย
ฮะ ปราณ เจ้าใจเย็นๆ
ฮะ
สัตว์ประหลาดเข้ามาปลดเชือกที่มัดแขนมัดขาให้นาเลีย แล้วจากนั้นนาเลีย จึงเข้ามาปลดเชือกให้ปราณต่อ โดยอยู่ในสายตาของสัตว์ประหลาดตลอด
ท่านเทพคาเมซอส ท่านอยู่อารักษ์ปกปักบริเวณนี้ ถ้าเราไม่คิดร้ายกับท่าน ท่านเทพก็จะไม่ทำร้ายเรา
ฮะ อ๋อ เดี๋ยวนะ เทพคาเมซอส เอ่อ ค้างคาวแห่งความตาย เทพเจ้าค้างคาวในตำนานของชาวมายาโบราณ เป็นตัวแทนของความมืด ความรุนแรงและการเสียสละ <laughs> นี่ ไม่เป็นอะไรแน่เหรอ ฮะ แต่ที่ข้ารู้ๆมา เทพคาเมซอสชอบดื่มเลือดมนุษย์มากที่สุดเลยนะ
อ๋อ ไม่ต้องห่วง ท่านเทพไม่ได้เป็นแบบนั้น จริงๆ ข้าหนีการจับกุมของเหล่านักบวชและทหารมาหลายเดือนแล้ว ตอนที่หนีออกมา ข้าก็มาเจอที่นี่กับเจอท่านเทพเข้า แล้วท่านเทพก็ใจดีให้ข้าซ่อนตัว
อ้าว แล้วที่โดนจับตัวไปเมื่อตอนกลางวันน่ะ
อ๋อ อืมข้าเดินเล่นแล้วดันออกนอกเขตป่า มันเพลินไปหน่อยน่ะเลยพลาดท่าโดนจับ
เฮ้ย ซวยสินะ โอ้โห ข้าว่าไปหลบฝนข้างในก่อนเหอะ เดี๋ยวข้าจะได้ตายก่อนกลับบ้านแน่ๆเลย
ภายในซากเมืองโบราณในป่าฝนเม็กซิโก ช่วงกลางคืน ปราณ นาเลีย และเทพคาเมซอส นั่งเกาะกลุ่มผิงไฟเพื่อคลายความหนาว
เฮ้ย โหย โคตรหนาวเลย แล้วเจ้าจะทำยังไงต่อล่ะจากเนี้ย
เออก็ ก็คงหลบหลบซ่อนๆไปเรื่อยๆ ข้ายังไม่อยากตาย อ๋อยังไงก็ขอบคุณนะ ที่เมื่อตอนกลางวันเจ้าเผลอเหยียบกิ่งไม้น่ะ มันทำให้ข้าได้โอกาสหนี
เออ เกือบดีแล้ว แต่ก็เจ็บนิดๆนะที่แซะว่าเผลอเหยียบกิ่งไม้นั่นแหละ <laughs> เอ้ย ช่างเหอะ ช่างเหอะ ยังไงข้าก็ขอบคุณเจ้าเหมือนกัน ที่ตอนหนียังคิดลากข้าออกมาด้วยเนี่ย ข้าขอบคุณท่านเช่นกันนะ ท่านคาเมซอส <laughs> ข้าว่าข้าคงต้องไปแล้ว
ต้องไปเหรอ อ๋อ ที่บอกว่าจะไปท่องยุทธภพบำเพ็ญเพียรฝ่าด่านเคราะห์กรรม กราบไหว้ฟ้าดิน เที่ยวสี่สมุทรแปดดินแดน ไร่กวี ร่ำสุรา ชมจันทร์ อะไรพวกนั้นน่ะเหรอ
<laughs> แหม จำแม่นชะมัดเลย ข้ายังต้องท่องตั้งหลายรอบ
เออมใช่แล้วแหละ ดังนั้นนะข้าขอตัวดีกว่า
ปราณโบกมือลานาเลีย ก่อนเดินจากมา ปราณหามุมหลบสายตา และกดนาฬิกาเพื่อกลับปัจจุบัน บ้านปราณช่วงกลางวัน หลายวันต่อมา ปราณนั่งลงบนเก้าอี้ที่โต๊ะทำงานของพ่ออีกครั้ง พลางหยิบหนังสือนครมายาที่อ่านค้างไว้ขึ้นมา
ชาวมายาเคารพและนับถือธรรมชาติมาก พวกเขามีความเชื่อว่า ตนเกิดจากเทพที่สร้างชาวมายา ตลอดจนธรรมชาติต่างๆรอบตัว การเรียนรู้เกี่ยวกับอารยธรรมโบราณแห่งนี้ทำให้นักโบราณคดีพบว่าชาวมายามีความเก่งกาจด้านคณิตศาสตร์และการคำนวณเป็นอย่างมาก พวกเขามีปฏิทินเป็นของตนเอง ทั้งยังสามารถคำนวณการโคจรของดวงดาวได้อีกด้วย ทว่าหลังคริสตศักราชที่ เก้าร้อย อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่นี้ก็ล่มสลายลง มีทฤษฎีที่เชื่อกันว่า สาเหตุที่ทำให้อารยธรรมของชาวมายาต้องถึงจุดจบ อาจมาจากการระเบิดของภูเขาไฟ ไม่ก็ภัยแล้ง
ย้อนคืนวันก่อน เหตุใดถึงเลือกฉัน
เฮ้ย
ยังไม่
สุดท้ายก็ลืมไปส่องการทำไร่ข้าวโพดในนครมายาเลย อยากกินข้าวโพดอบเนย
ติดตามข่าวสารและความเคลื่อนไหวของ Thai PBS Podcast ได้ทาง Facebook YouTube Instagram และ X เพียงเสิร์ชคำว่า Thai PBS Podcast